เลยนะเอาโอเค
ลุ้นครับโดนไหมโดนไหม
อ่ะ เอาเป็นว่าลุ้นให้เขากินก่อนดีกว่าให้น้องกินก่อน
เร็ว
ไม่ต้องลุ้นโดนไหมอ้าว
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ พ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว
ดีนะหลบมาทันอ่ะ
พ้นแล้วเต็มเต็มต่อเลยต่อเลย
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กับช่องอะไรเอ่ย ยากิยูกิ channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นแก้วเสี่ยงทายกันนะคะโดยการที่ให้ทั้งหมดนะคะมาลองกินน้ำดูนะคะว่าในนี้จะเป็นน้ำอะไรใครจะโดนน้ำอะไรนะคะไปตามกันเลยค่ะ แม่ยูจะเป็นคนกินคนแรกเลยนะคะ ในนี้จะไม่รู้นะว่ามีน้ำอะไรบ้าง
ยิ่งคน
โดนไหมโดนไหม
ยิ่งคนนั้น
โดนไหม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 
เจ๊ รอด
เก็บอาการเก็บอาการอันนี้เป็นนมค่ะไม่โดนอะไรเลย
รอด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  รอดรอด
คนที่สองคนที่สอง
อันนี้
ต่อไปจะเป็นพี่ยากินะคะ พี่ยากิ เฮ้ยหกหกไม่ต้องกินแล้ว
โดนโดนไหมโดนไหมโดนไหม
ว่าเดี๋ยวหกตรงนี้แหละ
โอ้ไหน
โดนไหมโดนไหม
อาจจะได้กิน
โดน
เออ
อันนี้ไม่มีกัญชานะจ๊ะกินได้เลย
โอ้ยตาย อ่ะ วันทูนี่
โดโดไป
ดูเลย
เร็วเร็ว
ลีลา
ผ่านไป1 ชั่วโมง
เร็ว เร็วเร็ว
ลีลา
ลีลาเยอะมากอาจจะได้กิน
เร็ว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 โอ้
เดี๋ยวพ่นนะดีๆนะ
โอ้ โอ้
เร็วเร็ว
โดนไหมโดนไหม
ถ้าหนูพ่นมาแล้วแก้วอื่นหมดเลยนะ
โดนไหมโดนไหมเอ้าเร็ว
เออ อร่อยกว่าเดิมเลยนะเอาโอเค
เร็ว ลุ้นครับโดนไหมโดนไหม
อ่ะ เอาว่าลุ้นให้เขากินก่อนดีกว่าให้น้องกินก่อน
เร็ว
ไม่ต้องลุ้นโดนไหมอ้าว
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ พ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว
ดีนะหลบมาทันอ่ะ
พ้นแล้วเต็มเต็มต่อเลยต่อเลย
พี่กินอะไรไปอ่ะกินอะไรอ่ะ
เย่ นม
อ้าวนมด้วย
อ้าว ต่อเลยเล่าไป
พี่ยากิกินนมพี่ยากิพ่นทำไมอ่ะ
เอาแก้วนี้แล้วกัน
โดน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 ไหมโดนไหมเออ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 
ตายไปแล้วหนึ่งอัตรา
รอ ดโอ
โอ้โห้
ไปต่อไปต่อไป
อร่อย เอ้า
ไปเร็วเร็วเร็ว
โคตรอร่อย
ไปต่อไปต่อไป
โอ้โห
ต่อไปต่อไป go
อ้าวดื่ม
go
เอานะดื่มนะ
go go
เป็นไงเดี๋ยวก่อน หลบมุมก่อนเดี๋ยวโดนพ่นใส่
อร่อย
เดี๋ยวเพื่อนมันไม่ใช่นะโดนพ่น อร่อย
เย้
อ้าวเชิญค่ะต่อไป
เอ้ายูกิ
ต่อไปคนสุดท้ายนะคะ
พี่เกียร์เร็ว พี่เกียร์
อ้าว ยูกิกินไปยัง โอเคมาต่อแถวเลยค่ะ
อะไรดีอะเอาไหนดี อะไรดี
ก่อนใครต่อนะ
หาไหนดี
หลับตาจิ้มไปเลย
ไม่ต้องกินต่อนะ
เนี่ย
เอาเลยเอาเลย
ไม่ได้กินต่อ
ไอ้ยากิหลบเดี๋ยวนะลูกกุ้งเดี๋ยวมันไม่มา กล้อง ค่ะอุ้ย ไม่
ขอไปตาหน่อยนะคะ
เต็มค่ะแม่ยุเลยอายุกี่คนสุดท้ายค่ะเร็ว เลือกเลยค่ะ
เริ่มเลยเริ่ม
อย่าโดน
เลือกเลยเลือกเลยเร็ว
เลยเลย
นุ่นถ้าพ่นไปทางนู้นนะคะลูก3 กิโลเมตรนะ
โดนไหมโดนไหมโดนไหม
วิอะไรอะ
เอ๊
เยี่ยมสิเยี่ยมเร็วบอกพี่เขาเยี่ยม พอแล้วค่ะ
โอเคเรียบร้อยเลย
กินเกลี้ยงทุกงาน
ตายตายตายเลย
อ่ะค่ะ
ตามแม่เลย
แม่กลับอีกแล้วเหรอ
อร่อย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 
นั่นแหละนั่นแหละหยิบเลยหยิบเลย
อ่ะยูกิเลือกให้แม่ ยูกิเลือกให้แม่ยูกิ
อะไรไปกินไป
ได้อะไร
โอ้โอ้
กินเลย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 อะไรได้อะไร
กินเลยกินเลย
แล้วเดี๋ยวถ้าแม่กินแล้วแม่หันมาตรงนี้หมดเลยนะโอเคเปล่า
ถอย
วงแตก แค่ พูดง่ายๆแค่กลิ่นมันก็รู้แล้วอะว่าไม่น่ากินอะ
เร็วค่ะ
กินกินเลยกินเลยกินเลย
อ่ะหมดแก้วหมดแก้วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเอาเอาเอา กินเร็วกินเร็วเอาเอาได้โดนโดนไหมโดนไหม น่ารักเร็วน่ารัก สบายท้อง
เออน้องพี่ค่ะ
ไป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 
มากินสองแก้วด้วยกันค่ะ
กินพักเลยกินพักเลยชนด้วยชนด้วย เอ้ยรอดไหมรอดไหม ฮึบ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  ฮึบฮึบโอ้ยสุดยอด สุดยอด
Come on.
แหวก สบายสบาย กินแล้วกินแล้วกินเข้าไป
กลืนไม่ไหว
เท่ากับโดนไปสองคน
เย็นปากลงคอลงลำไส้เลยค่ะทุกคนอ่ะเร็วเกมน้ำเสี่ยงทายนะวันนี้ค่ะ
ยูค่ะบ๊ายบา
คลิปเร็ว
ยบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมนะคะอย่าลืมอะไรเอ่ย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ อุ้ยขนมมา